อะไรนะคะ
กินชื่อคงเจ็บ
กินมะเขือเทศหมดเลยมาม่าลืมถ่ายให้ดูเอามะเขือเทศใส่กำหนึ่งจกกินนะมะเขือเทศหมดแล้ว นี่มีแต่ส้มตำกับมะละกอวันนี้มาม่าไม่ได้ใส่แครอทให้
Mamma hej mi.
ไหน มันหมดแล้วมะเขือเทศ เอาส้อมตักกินนะ เอาส้อมตักกินไหนมือสวยๆนะ มันมือสวยๆนะมันเหม็นปลาร้า เนี่ยเอาส้อมตักกิน
Och sen kommer med en fluga. Andra kommer din här bak.
เดี๋ยวมันจะมีแมลงมาแล้วก็ฟูก้าฟูก้าแมลงวันเข้าปากนางบอกมันเหม็นก็ใช่สิมันเหม็นก็อย่าใช้มือสิเนี่ยเอาส้อมในตักแมลงมันก็เข้ามือแล้วมันก็เหม็นมันก็เข้าปากหนูแมลงวันกับแมลงสาบ เข้าใจเป้า จะไปไฟ ใช่นั่นแหละ แมลงวันก็เข้าปาก เลิกดอกกิจก็นั่งกินข้าวอย่างเงี้ยเนี่ย เข้าจมูกด้วย อยู่บนหัวด้วย โอ้ย เดี๋ยว
Mamma, kan du ge mig
ไปแล้ว อ่ะกินได้ทีนี้แมลงไปแล้ว
Mamma, Maleng har. Mamma, Maleng barn.
เดี๋ยว แมลงอยู่ที่บ้านหนูอ่ะกินนะ กิน เลิกดอกกิจมาก็นั่งดูนั่งอยู่โซฟาตรงนี้แหละ ก็ทะเลาะกันกับลูกสองคนป๊อป๊อแป๊ะแป๊ะอยู่ <laughs> ใช่ไหมทะเลาะกันสองคนเราใช่ไหม ฮะ ใครตดหนูไม่ได้ตดหรอกวันนั้นแหละหนูตดหนูกินสตอหนูตดนั่งตดปุดปุดอยู่
Jag dina som jag
หนูกินสตอแล้วหนูก็ตดปุดปุด
Jag
ไม่เอา เวลาเล่นน้ำลายแบบนี้ น้ำมันพรายก็ลงมาแล้วก็กินน้ำมันพรายตัวเองไม่ได้น้ำลายนะรู้ไหม โอเคป่ะ อ่ะไม่กินต่อเหรอ
Ja, men jag ska titta från Tofus. Sen ska jag äta soppa.
Sen ไม่กินอีกเหรอ Sen later sen jag ska äta ส้มตำ ฉันจะกินส้มตำส้มตำ later I will eat ส้มตำ later sen later ส้มตำ Jag ska äta ส้มตำ sen. I will eat ส้มตำ later. Jag ska ก็วินเนี่ยครับ ska จะวินเนี่ยแหละ อ่ะกินอีกกินอีก เนาะป๊าป๊าเอาร้องเพลง Pappa finger Pappa finger เร็ว นกมาเลิกจากดอกกิกกันนอนอยู่โซฟาสิแหละพี่น้องนอนอยู่โซฟาเบิ่งโทรทัศน์ นอนโซฟาเบิ่งโทรทัศน์กันนะก็กินข้าว กินข้าวอ่ะลูกอ่ะมันนี่แหละเขาเอิ้นว่าบ้าน บ้านมันจะ แม่นบ่สังเกตเบิ่งบ้านพวกเขาเนาะเวลาเขาอยู่บ้านเนาะ มันสิมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะบ้านมันบ่จำเป็นต้องแบบ เอ๊ะนี่จะบางอย่างที่โดนมันจะทำอย่างนี้ไม่ได้อ๋อโอเคโอเคจะออกอ่ะพูดดีๆสิคะหนูจะออกใช่ไหม
Jag
อ๋ออ่ะน้องจะออกหนูจะยืดขาหนูก็พูดดีๆหนูจะเอาขาอย่างนี้ไม่ได้อ่ะยืดขาออกมา
Jag vill inte.
โอเคโอเคโอเคอ่ะ แบบสบายสบายเขาเรียกว่าบ้านเขาเรียกว่าชีวิตของ นี่แหละคือชีวิตการเป็นอยู่ ไม่กินอีกแล้วเหรอมาม่าเก็บนะคะ บายบายจุ๊บจุ๊บก่อน เนาะ บายบายจุ๊บจุ๊บก่อน เอาร้องดิ ร้องเพลงเบิ่งเพลง